พร้อมไหมครับ
คุณน่ะพร้อมไหม คุณน่ะพร้อมไหม
หนึ่งสอง สวัสดีค่ะพบกับ Paint Family นี่คือท่าเปิดตัวของไหมคะเพนดีใจกับท่าเปิดตัวมากเลย <laughs> วันนี้นะคะ พ่อดูเหมือนฝืนยิ้มนะคะ เพราะวันนี้เพนลากพ่อมาทำคลิปน้ำเสียง ดวง
มา
ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เอ้ย อธิบายกติกาการเล่นก่อน
มา
กติกาการเล่นนะคะคือสมมุติ
อืม
ไม่ใส่สมมุติสิอธิบาย
มา
<laughs> เราก็เอาน้ำนะคะ แต่ละอย่างใส่เข้าไปในนี้ ซึ่งน้ำแต่ละอย่างนะคะ อ่ะพ่อมารีวิวกัน
มีอะไรบ้าง
เป๊ปซี่สไป
ไป
น้ำซุปสายชูผสมน้ำเปล่านะ ทุกคนขึ้นตัวใหญ่
ว่า
เพราะว่า เขาไม่ได้จ่าย
โอเค
ถ้าเขาจ่ายส่วนใหญ่แบบนี้ทุกคนขายดื่มแล้วสดชื่น fresh มากส่วนเป๊ปซี่นะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ เช็ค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 เลยนะคะทุกคนนะ
เราไปดูกันว่า
นี่ทุกคนผสมน้ำ
ตอนที่ผสมแล้วจะมาเป็นยังไง แล้วก็เราจะทำยังไง
ใครจะได้ เพนบอกเพนพูดเลย
ถูกต้อง
ทุกคนคอยดูเลยนะ เพนจะไม่มีหน้าหยีอะไรเลย เพนจะมีแต่หน้าอร่อยทั้งคลิปค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป
ไป ตอนนี้นะคะเรามาผสมกัน อันดับแรกเพนจะผสมเป๊ปซี่นะคะ เดียวนะ
ใส่ไปเลยครึ่งนึง ไปเผื่อปลาได้กิน
หนูได้กิน
จะได้ สดชื่น
หนูได้กิน
เจลลี่ออกมา
พ่ อกินเพนไม่ชอบกินนี้มากทุกคนมากินแบบ เข้าจมูกของจริง ของจริงไม่ได้แกล้งด้วยเนี่ย ทุกคนสไปหนูได้กินนะคะทุกคนเราก็จะมาเทเยอะๆนะคะเพราะยังไงเพนก็ได้กินแน่ๆผมมันเผ็ดเลย ยังไงเราก็เทเยอะนะทุกคนเพราะเราได้กินนะคะทุกคนอันนี้คือของดีหมดเลยนะแต่เพนเกลียดอันนี้ โอ้อี วันนี้นะคะคนเดี๋ยวพ่อนะคะเป็นตากล้องอยู่แต่ตอนที่เล่นนะคะ พ่อก็มาเล่นด้วยแต่แม่เป็นตากล้องให้นะคะ ใส่ไว้ค่ะเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะคะกระบองเพชรต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคนจะเห็นไหมนี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ค่ะทุกคนกระบองเพชรมันต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคนดูโอ้โหใหญ่มากๆอ๋อพอแล้วพอแล้วเราต้องใส่น้ำผสมเข้าไปค่ะ
อ๋อ
ถ้ากินเยอะมันจะอ้วนเกินไปนะคะเพราะเพชรมั่นใจค่ะว่าเพชรไม่ได้กินอยู่แล้วใส่ไปนิดนึง
โหเหมือนโค้กเลยอ่ะ
อุ้ยทุกคนเหมือนเขาเลยพอกินไหม
อืม
เพชรมั่นใจเยอะ ขึ้นตา
อืม
เพชรมั่นใจว่าเพชรไม่โดนค่ะ ทุกคนอุ้ยกระบองเพชรเพชรสวยมากเลยค่ะเพชรชอบกระบองเพชรเพชรมากเลยอุ้ยตายแล้ว
เร็
ตอนนี้ปารู้สึกว่าปาเริ่มกลัวแล้วนะคะคือเพนมั่นใจค่ะแต่พ่อก็มั่นใจใช่ไหมแต่เพนมั่นใจค่ะ
มั่นใจว่าอันนี้จะไม่ได้กิน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พอแล้วผสมน้ำดีกว่า เดี๋ยวมันอันตรายเกิน
อ๋อจริงเดี๋ยวไส้แตก ผสมน้ำเยอะๆนะทุกคนไม่งั้นมันเหม็นนะ ทุกคนเหมือนสไปซ์เลยทุกคน พริกไทยของโปรดพ่อนะคะที่ชอบใส่พริกไทยเยอะมาก พริกไทยมันไม่อันตรายแค่มันฉุน ทุกคนคือพริกไทยมันไม่อันตรายมันไม่ร้ายแรงนะคะเพราะเป็นชอบกินมากๆ
พอดีกว่ามั้ง
พอเหรอ
ใครได้กินเนี่ย
ป้าเปิดให้หน่อย <laughs> อยากให้เห็นท่าเขาเปิดของตะกร้อมากเลยอีมด ว่ามันหวานขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก็ไม่หวานเท่าที่ฉันมีใจให้เธอ ผสมน้ำโซดาก่อนไหม
ไม่เอาผสมเลย
น้ำเหรอ
อันนี้แฟร์ๆเลยนะเพราะแม่ไม่รู้ว่าผสมอะไรกันไว้เพราะฉะนั้นเวลาแม่จะวางแม่ก็จะไม่ได้ลำเอียง
ถ้าเกิดทิ้งโต๊ะมันไม่ดีหมดทั้งตัว
ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่มีทางไม่ดีหมดทั้งโต๊ะหรอกเพราะเดี๋ยวพอดูดไป2แก้วก็ต้องเอามาเติม
ถ้าดีเหมือน
แม่ยังระทึกแทนเลยค่ะ แม่ก็แบบ <laughs> แล้วเราก็จะซ่อนที่เหลือไว้ที่เรายังไม่เอาไปนะคะให้เขาไม่เห็นว่าเราจะ น้ำอะไรที่ยังไม่ได้ใส่เข้าไป
โอ๊ยจริงด้วย
เสร็จแล้วค่ะเสียบเรียบร้อยค่ะ
ห้ามโอ้ยมองไม่เห็นจริงเห็น
อุ้ย
เพราะว่าแม่ออกแบบมาแล้วนะคะ
แม่ไปซ่อนไหน แม่ไปซ่อน
โอ้ สุดยอด
อย่าขยับเข้ามาใกล้นะคะขยับเข้ามาเฉพาะตอนดูดพอค่ะ
มา เอายังไง
คนลุกอ่ะ
ไปฉุกไหม เอาไหม
หนูเด็กกว่าไงหนูต้องลุก
ให้ฉีดก่อนครับ
ไม่ต้องเป่ายิงฉุบหรอกค่ะ ยังไงก็
เดี๋ยว
ไม่รอดค่ะ
ไม่ต้องอีมาโต๊ะแน่
ต้อง
แม่ไม่ได้รู้ว่าน้ำมีอะไรมั่งเพราะตอนนี้กลิ่นแม่ก็ไม่รับรสแล้ว
อ้าว
เวรกรรมแล้ว
เพราะว่ามันเหม็นอ้วนไปหมดเลย
โควิดหลักๆเลยที่เรามาวันนี้ มีอะไรบ้าง มีน้ำปลา น้ำส้ม
น้ำปลาน้ำส้ม
โค้กสไปซ์นม พริกไทยผสมน้ำ น้ำส้มสายชูผสมน้ำ
ระหว่างที่พ่อเขาพูดไปนะคะเราก็
อะไรอีก มีอะไรอีก
ถ่ายหายนะค่ะ
มีอะไรอีก
มีทั้งน้ำปลาร้าน้ำเป๊ปซี่
ทำไมอะ
มา
ไม่ไหวแล้วอยากดูอะ
เชิญก่อนครับ
คือเขาต้องสุ่มไง คือกินพร้อมกันแต่ไม่รู้ว่า
หลอดนี้ก็ได้
เลือกแล้วนะเลือกแล้วนะ
เดี๋ยว
พ่อเลือก
ไอ้คนลุกอะ
หนูเลือกก่อน
ป้ามันมีไหม
ป้าดูสิป้าอย่าไปบอกเขานะว่าอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว มันได้กินน้ำปลา
ไม่ได้
อุ้ย
เลือกแล้วก็คือ
ชี้แล้วอย่าเพิ่งเอาหน้าเข้ามา
ปลาชี้สิหนูหลอดนี้ มา
อันนี้
อ่ะ นับ1 2 3
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะแม่ขอซูมก่อนตึงตึงตึง
ไป
ทีละคนทีละคนดีกว่าทีละคนดีกว่า
ตึง หนึ่งสองสามอันนี้คือ
ต้องอืดเลย
ทีละคน
ไอ้หน้า
น้ำที่เพนเลือกนะคะ
ว่าทุกคนดูหน้าป้าสิ
ค่ะ
ทีละคน
อันนี้คือน้ำที่สุรชัยเลือกนะคะ
เดี๋ยวเอาไป
อ่ะ
อร่อยแน่อร่อยแน่เชื่อดิอร่อยแน่
เพราะฉะนั้นอ่ะค่ะ
ดูดเลยทีละคน
ทีละคน
มีจมูกไม่ได้ยุบเลย
จับหน้าเลยครับจับหน้าเลยครับ
มันมีแต่ของกินได้เนาะ
ถูกต้อง
กลืนไปเลยค่ะกลืนไปค่ะกลืนไปค่ะน้ำอะไรได้น้ำอะไรชิวมาคุณได้น้ำอะไร
นะ
มันได้ <laughs> เอาชิวมาใกล้ๆได้น้ำอะไร
แต่หน้าหนูเจื่อยหนูไม่ชอบกินรสองุ่นเนี่ย
แต่ก็รอดนะคะ
แต่ก็ถือว่าดีดี
ไม่อี
ไม่เย้ อุ้ยไม่ตายแล้วของดีอ๋อแต่แดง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 
ต่อไป เอ๊ะจะโดนน้ำปลาร้าหรือเปล่านะ
ไม่มีน้ำปลาร้าเลย
พยายามอย่ากระทุ้งอย่ากระทุ้ง
เอออยากกระทุก ที่โกงอ่ะ
อ่ะนะคะเรามาดูนะคะว่าสยอง
อย่าดิอย่า
แค่เห็นก็สยองพอคนหนึ่ง
แม่ขอดูเอาไม่ได้
สองสาม
ดูดิอย่าอยู่จะชะงักใหญ่ อุ้ยดำแดง เหลือ
เย้
ช่วยเยอะ
ได้เฮฟบอยนะคะเราก็เอาที่ดูดแล้วนะคะออก อย่าดึงค่ะเดี๋ยวเห็นแก้วอื่นเดี๋ยวแม่ทำเองค่ะ
ไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ไม่เดี๋ยวฟังพ่อฟังเราพ่อฟังหนูนะจงหน้าดู ของดีออกไปสองอย่างแล้วและที่เหลือ
โอ้ไม่อยากจะนึกเลยทีนี้
อ่ะนะคะเรา
หันหลังหันหลังไว้
หันหลังค่ะเดี๋ยวแม่จะน้ำมาเติมค่ะ
มาเติมเหรอ
ใช่จะเติม
อ๋อใช่ค่ะไป
นี่นะเราได้ทำการสลับน้ำเรียบร้อยแล้ว
ไปหนูขอนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8
อันนี้น้ำที่กินไปแล้วนะคะ ของทั้งสองฝั่ง อ้าวหันมาได้ค่ะ
อ๋อ หยี
ตอนนี้ เหลือของดี
ทำไมใจหนูหวั่นจังเลย
นม เป๊ปซี่
สไปซ์
ไป
พริกไทยอ๋อ
ไม่เป็นไร ตาน้องเพน
เรื่องอะไรคะ
ป๋าสี่สลับตามที่หนูเลือกไปแล้ว
แน่ใจนะ เอาไง ให้ลูกเลือกก่อนให้เลือกลูก
แม่ แม่จ๋า
แม่ไม่มองตาใครทั้งนั้นเพราะเดี๋ยวไม่เป็นกลาง
ก่อน ให้ลูกเลือกก่อนอย่ามองอย่ามอง
ขอสัมผัสจริง ขอสัมผัสนี้ได้ อ่ะอันนี้
ป้าเอาใกล้ๆเดี๋ยวแหละ
เดี๋ยวมันต้องไขว้กันไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอื้อมมา
นัวนะ แม่ใช่ไหมเลือก1 2
โอ้ยโดนน้ำอะไรไปคะกติกาคุณต้องยกมือขึ้นมาค่ะยกของสิ่งนั้นขึ้นมานะคะกติกาโดนน้ำอะไรเนาะถึงกับพุ่งขนาดนั้นเลย
น้ำอะไร น้ำอะไร น้ำอะไร
น้ำอะไรเนาะ คุณได้น้ำอะไรพอแล้ว ได้น้ำอะไร
น้ำปลาเหรอ น้ำปลาเหรอ
น้ำปลาค่ะ
ขอน้ำแดงแก้ได้ไหม อุ้ยแม่ไม่น่าใส่เยอะเลย
ติดลิ้นเลยอะ
กินเลยเหรอ
ได้น้ำอะไร
น้ำลายบอกกล้อง
น้ำปลา น้ำปลาผสมน้ำเปล่า
น้ำปลา น้ำปลาผสมน้ำเปล่า
เครียดเลย
ไม่มันก็เหลือ33แล้วไง เนี่ยมันก็เหลือ33 มันก็เหลือ33แล้ว
อ้าว ต่อไปคุณสุรชัย
มันก็เหลือ33แล้วป๊าป๊าหนูตัดออกให้ป๊าอย่างนึงแล้วนะ
เอาเลยนะเอาเลยนะ
โอ้ยไม่น่าเลือกก่อนเลยทุกคน
เอาเลยเอาเลย
พร้อมไหมครับ
คุณน่ะพร้อมไหม คุณน่ะพร้อมไหม
อยากรู้อะ
โอ้ย
โอ้โห
โอเค อ่ะมันต้องมีอะไรแน่
โดดเฟิร์สเลยนะโดดเฟิร์สเลยนะห้ามแบบอมแล้วก็
ห้ามแอบดูนะ รู้แล้วแม็ปซี่ วิทำไมมันมีฟองวะนม
เออเก่งจัง
ใช่ไหม
ได้นมค่ะเออรอด
นม เอ้ย เดี๋ยวของที่สองอย่างเลยเหรอ
เอาลืมกดอัด แกง มาเริ่มกันอีกรอบนึงนะคะตอนนี้
เหลือ
พ่
เปลี่ยนน้ำเข้าไปแล้ว
กี่อย่างครับ
อหนู
เหลืออีก6ชนิดนะคะ
เอาอันนี้ด้วย
แล้วก็
ทำไมเลือกเลยอ่ะ แอบเห็นป่ะเนี่ย
ต่อไปนะคะเราจะ
เห็นเลย
ดูสะท้อน
ขี้โกงอ่ะ
มีเหรอ
ว้ายโดนหลอก ดิให้เลือกก่อน
อ่ะ ต่อไป
อย่าจ้องนาน น้องเพชรเร็วเลือกก่อนครับ
เร็ว
นี่เหรอ
เอาเร็วเลือกเลย
รอนี้
อ่ะพ่อเลือก
สุด
อันนี้
ไม่ ทำไมแม่
พร้อมยัง
เชิญ
กินลงพื้นแล้ว
เชิญเลยครับ
1 2 3
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
บ้วนปาก
น้ำส้ม
เอาไม่ใช่น้ำเปล่าเหรอ
น้ำส้มเหรอเป็นไงบ้างครับน้ำส้มสายชูที่เรามีอยู่
น้ำส้มสายชู
ใช่ไหมแม่
ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะทุกคนขอโทษนะทุกคนฉันขอพูดตรงนี้ตอนแรกเพนเลือกอันนี้ตอนแรกเพนเลือกนี้แล้วแม่ทำไงวะ
เฮ้ย
แม่ทำนี้ไม่ใช่สักพักหนึ่งเพนเลือกนี้
เปล่าแม่คันหน้าแม่ก็เลยทำหน้าอย่างเงี้ย
รู้กันนี่ว่า
ไม่สักพักเพนเลือกนี้แม่ทำเนี้ย
รู้
เขาจะ
แล้วหนูดูปุ๊บหนูก็มั่นใจหนูมั่นใจในความ
กัน
ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองไง
ไม่ใช่หนูมั่นใจในความเชื่อถือของแม่ดูปุ๊บหนูกลืนลงไปนะ
เกมก็เกมสิ
ไม่แต่เมื่อกี้แม่ทำเนี้ย
ตาฟ้านะครับ
ค่ะ
อย่าดำ
เดี๋ยวป้าเลือกอันไหน 1 2 โชว์คงไม่เข้าขาวไปตลอดไปละ ฟูดตีฟูด ได้อะไร
จะไปเหรอ
สไป
สุดยอดวันนี้
เดี๋ยวเหลืออันเดียวนะ ของดีเหลือ
สุดยอด
เดี๋ยวของดีเหลืออันเดียวนะ
ใช่พ่อโชคดีมากพ่อมากับดวงจริง
มากระดวง มากับดวงครับ
ตอนต่อไปหนูเลือกใช่ไหม
มากับดว ง
แม่ หนูไม่มีความเชื่อใจไว้ดีกับแม่แล้ว
เร็วสิครับอย่าโกงสิครับ
หนูขอเลือกได้ไหมไม่แม่เขาเอาออกมันก็ไม่มีเติม
ไม่มีเติมแล้วค่ะ
หนูขอเลือกไหม
เอาดิ
เลือกอันนี้ถ้าเมื่อกี้แม่ไม่ใช่แปลว่ามันต้องใช่ มันเหลือของดีอย่างหนึ่งนะถ้าอันเนี้ยออกที่เหลือถูกไหม
เอาเลย
ทำไมโฟกัสพ่ออ่ะดูนะ หนูเชื่อใจว่าหนูหลอก ทำไมหลอกตัวเอง
หนึ่ง
เป็น
น้ำอะไรอะลูก
น้ำอะไรน้ำเป็นซอสแน่ ไม่ใช่เหรอ เป็นพริกไทยเหรอหรือมะนาว
เหมือนน้ำปลาหนูคิดเฮ้ยน้ำปลามีสองอันเหรอ
เค็มเหมือนกันเหรอ
อุ้ยเหมือนกันได้เลย
พอไหมเราอะพอไหม หนึ่งสองสาม
เป๊ปซี่
เฮ้ย
คุณได้น้ำอะไรสุรชัย
ซี่
เดี๋ยวฟังดีป้าโชคดีจริงแต่ที่เหลือป้าไม่โชคดี ไม่ป้าฟังหนูมะนาวกับพริกไทย
ก็
ก็ ถือว่า
ไม่เดี๋ยว
ดวงดีปะล่ะ
ป้า
สี่ตาติดครับ สี่ตาติดคือ
แทนที่หนูจะได้เป๊ปซี่เลยป้าได้องุ่น
แม่ก็สายหน้าแล้วหนูก็ไม่เชื่อแม่
อุ้ยโกงกันนี่นา
หนูคิดว่าแม่ต้องหลอกหนูเพราะเมื่อกี้มันเป็นอะไร
นี่แหละแม่จะทำให้สับสนจะได้ไม่ต้องเชื่อแม่เลือกเอาเองเลย
เราไม่มีความเชื่อถือได้ไหม
อ่ะ ต่อไปสองชิ้นสุดท้ายแทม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 
เหลือพริกไทย
แทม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 เราซูมไปนะคะโอ้โ
กับมะนาว
หนูอยากได้
ก็ไม่เท่า
ห
มะนาว
ไหร่ไม่เท่าไหร่
หนูอยากได้มะนาว
ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่
หนูอยากได้มะนาว
มะนาวก็เลือกสิ
ป้าเลือกสิป้าต้องเป็นคนเลือกไง
ถ้าปลาเลือกปลาได้พริกไทยนะ
ป้าเลือกไง
ถ้าปลาเลือกปลาได้พริกไทยอ่ะเอาดิถ้าปลามากับดวงวันนี้
ทำไม
ป้าเลือก
เอามาละ
ถ้าปลาเลือกปลาก็ต้องได้มะนาวดิเพราะพริกไทยมันอีเนี่ย
ก็หยีทั้งคู่แล้วเนี่ย
มะนาวมันไม่อีมันไม่ใช่น้ำมะนาว
ใช่ก็น้ำมะนาว เลือกสิ
นี่อ้นทำกล้องสามทางตึ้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 งทำไมไม่เล่นน้ำปลาร้าไปเลยล่ะ โอเคเลือกน้องเพน
ไม่เลือกแล้ว
เลือกทำไมอ่ะ
อ่ะใครก่อน
พร้อมกันไหมล่ะ
ไม่ป้าสิ
พร้อมกันดีกว่าเพราะมันอันสุดท้ายแล้ว ยังไม่ดูดยังไม่ดูดยังไม่ดูดหนึ่งสองสามดูดฟื้นเลยนะห้ามเอาหลอดออกจังหวะอีกคนจะเอาออกนะ
ต้นหญ้าตาย
มากระดวง
ต้นหญ้าตายไม่ใช่เพราะพริกไทยนะเพราะปากป้า
ได้อะไรคะชูสินค้าชิ้นนั้นขึ้นมาค่ะได้อะไร ได้มะนาวได้อะไรคะพริกไทย
ไทย
อ๋อชอบกินไม่ใช่เหรอพริกไทยอ่ะ
ถือว่าได้อยู่ก็ถือว่าไม่ได้โดนน้ำปลาโดนน้ำส้มอ่ะ
อ่ะทุกคนเพนเรื่องบอกกติกาอีกอย่างหนึ่ง พอเสร็จใช่ไหมคะเราต้องจะสลับให้อีกฝ่ายลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงวิตายแล้วเพนเรื่องบอกค่ะ
ไม่มีครับ
เพนเรื่องบอกตอนต้นคลิป เพนเรื่องบอกตอนต้นคลิปอะค่ะทุกคน
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีครับ
เพนเรื่องบอกตอนต้นคลิป
อันนี้
EP นี้สังเกตได้คุณพ่อไม่อยากเล่นตั้งแต่แรก
มาทุกคนคือพ่อเพนอยากลอง
ใครบอกอยากลอง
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 ทำไมพ่อดูเกรี้ยวกราดด้วยนั้น
ไม่มีใครบอกอยากลอง
มา เราสลับกันกินนะ
ไม่มี จบแล้ว
เอาปิด
ปิด
สลับกันกินไม่ใช่เหรอ
อีกเรื่องอะเรื่องเล่าไปเรื่องเล่า
ภาพโอเคค่ะสำหรับในค่ำคืนนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งคิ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 งให้เพนด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามเพนจนถึงมา214หรือ15ล้าน15 sub เลย
อุ้ยหลาน สุดยอดเลยอ่ะมาดีเนอะ
ฝันตื่นเขย่ากันที่เขย่า
เรานี่
sub
200กว่าละเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอขอบคุณเนาะ
200 sub เลย
ทุกๆคนที่ติดตาม
ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามเพจมา
หรือใครพลั้งมือกดพลาดไปก็อย่ากดออก
เฮ้ย ไม่ใช่ที่ ไป
อาชิ
ขอบคุณครับ
อาชิอ่ะ
ไม่ใช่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 บ๊ายบาย
ทำไมวันนี้
บ๊ายบายที่
บ๊ายบาย